โอเคครับ carry ไม่ได้เล่น โอเค ก็เลยแบบว่าหยิบหยานมาฝึกใน rank เลยจบ fighter ก็เล่นอยู่ 15 ตาใน patch นี้ หลังจากไม่ได้เล่น RoV มานาน
All of them.
rank ใดก็ถือว่าชิวๆอยู่แหละมั้ง มับสับไปทีนึง ได้อยู่ได้อยู่ สกัดบอกดีเยี่ยมเลยเจอ carry สองตัว จริงๆ แวนเลือกช้าน่ะ ไม่โผล่มาแบบนี้ อุ๊ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไหมครับ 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 สนใจไหมครับ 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 เรียบร้อยครับ first blood
Another wasted sketch.
ถือว่าเล่นพอได้อยู่ที่อีกฝ่ายประมาทเกินไป พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมมาอีกรอบนึงเอ้ยมาเปล่าครับ มาเปล่าครับ
Like a window
สวัสดีครับ
into the
สวัสดีครับ อีกรอบไหมครับ อีกรอบไหมครับ ไปไหม
Has been defeated.
อุ๊ย ถอยเลย
An ally has been defeated.
สวัสดีครับสานิตผมขอเอานะ เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่งตัว ต่อไปคนที่สองนะครับ คุณจะโดนแล้วนะครับ
Enemy has been defeated.
อุ้ยผิดทาง
Kill.
โคตรแย่
ถอย ฝากดูแลป้อมด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โคตรแย่เลยอะผิดทางเมื่อกี้อะผิดผิดผิด เอาใหม่วะ นี่คือการหัดใน rank มันต้องมีแบบนี้แหละ อุ๊ยอุ๊ยเผลอโผล่
Mountain.
เผลอหลุดโผล่ไปแย่เลย เผลอหลุดโผล่ไปแย่เลยแบบนี้ อุ๊ย
Enemy has been defeated.
โอ้ ตาย แต่สกัดก็มาช่วยไว้ และก็ได้ assist ไปสองตัวเลยผม เรียบร้อยฮะ สกัดเก็บอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ๊ย หนีเลยเหรอ หนีงี้ผมก็ไปละป่าอยู่ป่าล่างเนาะ
Painting is like a window
เพราะฉะนั้น
into the painter's mind.
คุณแหลม คุณแหลม
Enemy has been defeated.
อุ๊ย ผิด ผิดว่ะ พลาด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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสวัสดีครับ อุ๊ย ถึงกับถอย แต่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแบบนี้อะ
Double kill.
อุ๊ยอุ๊ยไหว ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าผมเนี่ย เรียบร้อยไหว เดี๋ยวก็เกือบขิด
You have defeated an enemy.
วาร์ปกลับเลย
Is to see more.
ฟึบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขอนะครับ ผมขอนะครับ ได้ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
Has been defeated.
โอเค ไหว เกือบ นึกว่าจะขีด โอเค ตีไปตีไป โอเคตายนิดเกิด ถอยเลย
ใจเย็นๆ
ไม่อยู่แล้วจ้า กำลังมาเยือน กำลังไปรวมเพื่อนกำลังไปรวม เดี๋ยวรีบไปละ มั่นใจในฝีมือมากว่าชนะแน่นอน
It pains
ปึ๊บได้ละเวล 11 ตอนนี้กำลังไปตะลุมบอลกันอยู่ที่ล่างเนาะ ตะลุมบอลแบบนี้ ขิดนะครับ อุ้ยไม่ขิด แย่ อุ้ยอารัมมา น่ากลัวเลย และเทลคือตอดป้อมได้แบบดีมาก งั้นขอนะครับ ป้อมกลาง งั้นขอนะครับ โอเคได้แล้ว เคลียร์คลิปต่อ อยู่สองตัวกันบ้านไม่รอดหรอกนะ อ้าว แล้วคืออะไรตรงนั้นน่ะเขาปิงหรือเปล่า เน็ตน่าจะไม่ดีแล้วล่ะ โอเค จบบ้านเลย ก็ได้เป็นอีกคลิปหนึ่งละสำหรับการหัดเล่นอย่างในแรงค์โอเค จบสวยๆ ได้คลิปลง